ผมไปหาหมองเฮ็ดหมองนี่
หิวข้าวหิวข้าว
โอ้ย
โอ้ยขอเวลาเป็นส่วนตัวได้ไหมอ่ะ
ไม่
ยูทูบเบอร์นี่
หิวข้าว มีอะไรให้หนูกินมั่ง
ขอเวลาขอเวลาเบ้าพื้นหน่อย
ยังมาถ่ายเลย
นี่ก็ไปตลาด
หิวข้าว
หูจักว่าการเวลากินข้าวนี่คนเฮาเนี่ยมันสิมีเรื่องมาเว้ากันสารทุกข์สุขดิบเว้าพื้นผู้นั้นผู้นี้นี่แตกแตกต่างๆนานากันไปนี่
ฟ้าหนามาจริงจัง
ขอ ขอลองเยอะๆเซาไทย มันบ่แซ่บมาสิกิน
เดี๋ยว
เอาของเขาไปเลยได้ปะ
มาที่กินปัญหาของเขา
ถ้าเขาสิให้บ่ให้เอาของเขา
นี่หยัง
อาหารของเรา หมกปลาอยู่ไหน
หมกปลาอยู่พุ่น
ทนายเหลิมสีตำมะฮงตำมะฮงขั้วใจเกินลอย เดี๋ยวเดี๋ยวพามาเบิง จะพามาดูนะคะ เราเอาปลามาให้ แม่รัดเป็นคนหมก ไอปอน เปิดให้หนูเบิงแน่ตาดาปลา
หมกปลาซิวอ้าว
หมกปลาอะไร ไม่ใช่ซิวอ้าวเด้อนี่ปลาขาว แม่ไข่
ตัวน้อย
คือตักไปหน่อยแท้
อีจำก่อนหาเขาตำ
อับอายป่ะแม่
อับอาย หิวข้าวเบาหวานขึ้น
มาเบิงแนวกินเฮ้าหลังจากซ้อมล่ำแล้วค่ะ เริ่มไม่หยังนั่น
นี่หยังตำบักหุ่ง
บออันได้ปลุกในมือเจ้าแม่เจ้าคือใส่หลายแท้หัวข่อยโอกเบิดเลยเด้
น้ำตาลเห็นบ่นี่น้ำตาล
อ๋อน้ำตาลแต่เบิงเอามาเบิงเหลือมตำมะฮุงสู้พี่น้องกิน เอาโคกสีแตก สูตรได้นี่
สูตรผีบอก
มาพริกโอ้ยมาพริกแม่ทำดีๆเนี่ย
ย่านแบบพริกพงเข้าตาแม่มีดได้แม่
ขั้วนี่บ่ใส่มีด
นิสัยก็บ่เห็น มีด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  มีไหมมีด
ใส่ล่ะ
สีกเลยมาเลยวะ
เอาตำลงเลยเด้อ
โอ้มันแสบมันนัวผิดผิดสูตรบ่มาตรฐาน
เขาเขาห่อนๆด้วยจ้า
เข้าแม่
เขาที่หนึ่งวะแม่
เขาห่อนๆด้วยจ้า
เขาที่หนึ่งบ่จ้า
เขาที่หนึ่งจ้า
มี ตายบ่ของ
นี่
บ่ต้องเอาสมเนาะมื้อนี้
บอผสม
ดอกแค
นี่ปลาแดกนัวๆใส่ลงไป ยังหยังมากอกไปจะใส่ป่ะนี่ นี่น้อยข้างล่างนี่
บ่ ตัดสมหน่อยก่อน
ยั่วยั่วยั่วพี่น้อง
อื้อหือ
ว้าว น่าอร่อยจังเหรอ ได้เจนเห็นบักฮุงแม่ลาดฟานไว้แล้วค่ะ โอ้ยหอม เอออืมเดี๋ยวโอ้โอ้ไปได้เลิศบ่เลิศเอาเลย อืม ตักตัก
อืมทางหน้าอยู่ตอนนี้
ไม่ใช่หลายมันที่ชม
พอเลยแบบนี้จานนี้
อยากพี่น้องอุ้ยตำบักหุ่งสูตรลุงเหลิม
แม่ไม่ถามป่ะแม่แม่น้อง
ฮะ
นี่ถาดปะ
ถามทุกคุณนะลูกว่ามันคุณอะ
ไหนได้มาใส่เฮ้า
อาหารไม่รักไม่เคยกินไม่รักยังไงกิน
อืม
อันนี้อะไร
ตำหุ่งครับ
ขอบคุณค่ะ
ส้มตำโอ้ตำบักหุ่งครับ
มีมกปลาค่ะไอ้
แม่ร่องเฮ็ดอิหยังกินมื้อนี้
มีมกปลาด้วย พร้อมทานค่ะ
อ๋อ วันนี้